รู้สึกว่า พระอาจารย์ติ๊งต๊องเนี่ย ติ๊งต๊องจริงๆ แต่พอได้มาสัมผัส ได้มาทำงานร่วม ทำให้รู้ว่า มันไม่ได้มีเพียงเท่านั้นยังมีอะไรอีกหลายๆอย่างที่อยู่ในตัวของคนคนนี้ แล้วก็มีความรู้สึกว่า ถึงเขาจะเป็นแบบนี้ แต่พระอาจารย์ติ๊งต๊องก็ทุ่มเทในการทำงาน รู้สึกมองเห็นถึงอะไรหลายๆอย่าง เห็นความจริงใจ ความยังไงไม่รู้ล่ะค่ะ แต่ว่ารู้สึกว่า อยู่ใกล้แล้วรู้สึกมีความสุข รู้สึกอบอุ่น แล้วก็รู้สึกเหมือน รู้สึกยังไง จะว่ายังไงดี รู้สึกรักเหมือนเป็นพี่ชายแท้ๆของตัวเอง ก็เลยคิด คิดไม่นานหรอก เพราะมันอยู่ในหัวตลอดเวลา ก็เลยตัดสินใจ ขอเป็นน้องสาวของพระอาจารย์ติ๊งต๊อง ที่แรกก็คิดอยู่ว่า เอ๊ะ ท่านจะว่ายังไง ท่านจะมาไม้ไหน จะมามุกไหนอีก แต่ก็คือก็ตัดสินใจไปแล้ว และคิดว่า คนคนนี้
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 เป็นคนคนนั้นเอา
จะเป็นพี่ชายให้เราได้จริงๆ เพราะข้าวหลามไม่มีพี่ชาย แล้วข้าวหลามก็อยากมีพี่ชายที่อาการเหมือนลักษณะของพระติ๊งตองนี่แหละ เห็นดูแลน้องสาว จะเห็นน้องสาวอยากเล่นสล้อก็ซื้อสล้อให้ ซื้อตุ๊กตาห้อยสล้อให้ แล้วก็ซื้อผ้าคลุมไหล่ให้ มัน มันยังไงล่ะ มันก็ให้ความรู้สึกที่ดี แล้วก็รู้สึก รู้สึก
คือคือหรอ
รู้สึกมีความสุขอบอุ่น รู้สึกว่า รู้สึกรัก รัก รักแบบ รักเหมือนเป็นพี่ชายจริงๆคนหนึ่ง ความรู้สึกมันบอกอย่างนั้น เพราะว่าถึงแม้ว่าจะคนละพ่อละแม่ แต่ว่าความ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ความเป็นญาติทางธรรม การได้ทำงานร่วมกัน การคนที่มีอุดมการณ์ดีๆ มีอะไรคล้ายๆกัน ทำให้รู้สึกว่า คนคนนี้น่าจะเป็นที่พึ่งให้เราได้ แล้วก็น่าจะดูแลเราในเรื่องของทางธรรมะในทางโลก เอ๊ย ใน ในทางธรรมได้ เพราะว่าในทางโลกเราก็คิดว่าเราดูแลตัวเองได้ แล้วก็รู้สึกมีความสุขเวลาที่ท่านว่าท่านดุท่านด่า ก็ไม่เคยโกรธ แต่ก็ไม่อยากให้ว่าบ่อยๆหรอก บางครั้งก็ รู้สึกไม่อยากฟังเหมือนกัน ถ้าวันไหนอารมณ์ไม่ดี ถ้าวันไหนอารมณ์ดีก็ไม่มีปัญหาไม่เป็นอะไร ก็สรุปแล้วก็รู้สึกดีค่ะ รู้สึกดีมากๆเลยที่ ที่คิดว่าตัดสินใจถูกนะคะ ที่มาขอเป็นน้องสาวของพระอาจารย์ติ๊งตองก็อยากฝากบอกพระอาจารย์แล้วกันนะคะว่าอย่าลืมอุดมการณ์ของตัวเอง ถ้าทำงานช่วยงานทางโลกเสร็จแล้วก็อย่าลืมเข้าไปอยู่ในป่านะคะ ไปถางทางพระนิพพานไว้แล้วกัน และอย่าลืมลากน้องสาวน่ะตามไปด้วยแล้วกัน น้องสาวอยู่ทางนี้ อยู่ทางโลกสัญญาว่าจะเป็นเด็กดีของพ่อแม่ จะตั้งใจเรียน จะสวดมนต์ไหว้พระก่อนนะ และจะโทรไปรบกวนหลวงพี่ชายติ๊งต้องบ่อยๆค่ะ